หวัดดีเจ้ากู้คน มาพบกับช่องสามพี่น้องแชนแนลแหมแล้วนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้จะปากู้คนมาต๋ำน้ำพริกปลากระป๋องนะเจ้า นี่เจ้า วัตถุดิบของเฮานี่เจ้า ก็จะมีบะเขือส้ม ปลากระป๋อง ถั่วเน่าปิ้ง กะปิ หอมขาว หอมแดงนะเจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า นี่เจ้า เตรียมตี้อยู่ในครกก็คือพริกแห้งนะเจ้า นี่เจ้า นี่ตำ ตำ ตำ ตำพริกแห้งนะเจ้า ตำหื้อมันได้ตี้นะเจ้า พอมันได้ตี้แล้วนี่เจ้า ก็เติมหอมขาวลงไปนะเจ้า เติมหอมขาวลงไปเสร็จก็ตำ ตำ ตำ ตำนะเจ้า ตำหื้อมันเข้ากั๋นกับพริกนะเจ้า พอมันตำเข้ากั๋นกับพริกเสร็จนี่เจ้า ก็บี้ บี้ บี้ถั่วเน่าหื้อมันเป๋นชิ้นน้อยๆ นะเจ้า เพื่อตี้จะได้ตำง่ายๆ นะเจ้า นี่เจ้า เสร็จก็ตำ ตำ ตำหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปหน้อยเจ้า แล้วก็ตำ ตำนะเจ้า ตำหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า ตำ พอตำเข้ากั๋นแล้วนี่เจ้า เติมหอมแดงลงไปเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหอมแขกนะเจ้า มันจะออกหวานหน้อยเจ้า รสชาติจะออกหวาน จะทำหื้อน้ำพริกเฮาลำแหมหน้อยเจ้า นี่เจ้า ลงไปเสร็จแล้วก็ตำ ตำ ตำหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า พอมันเข้ากั๋นได้ตี้แล้วนี่เจ้า ก็เอาบะเขือส้มลงไปคลุกๆๆ ก้อยๆ ตำนะเจ้า เดี๋ยวมันจะกระเด็นนะเจ้า ก้อยๆ ตำ ก้อยๆ เอาสากนืดๆ นะเจ้า นี่เจ้า พอมันเข้ากั๋นได้ตี้แล้วนี่เจ้า เตรียมตั๋วเปิดเต๋า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า นี่ก็รอหื้อน้ำมันมันเดือดนะเจ้า พอน้ำมันมันเดือดได้ตี้แล้วเนาะ นี่เลยเจ้า ตักน้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะเจ้า ลงในกระทะเลยนะเจ้า ตักลงไปจ๋นหมดเลยนะเจ้า นี่เจ้า ตัก เฮาหมดแล้วก็นี่เจ้า เอามาคน คน คนนะเจ้า คน คนไปเรื่อยๆ นะเจ้า คนจ๋นแบบหื้อพริกมันส่งกลิ่นหอมเลยนะเจ้า นี่เจ้า คนไปเรื่อยๆ นะเจ้า คน คน คนนะเจ้า ถ้าเฮาบ่คนก็กั๋วตังหนึ่งก็ติดกระทะมันจะไหม้นะเจ้า ต้องหมั่นคนนะเจ้า เจ้า พอคนไปเรื่อยๆ นะเจ้า ถ้าชอบก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องสามพี่น้องแชนแนลตวยนะเจ้า เจ้า พอคนๆ ได้ตี้แล้วนะเจ้า มันหอม มันได้ตี้หยังแล้วก็นี่เลยเจ้า เติมน้ำลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า เอาน้ำล้างครกตวยนะเจ้า มันจะลำจะแซ่บแหมหน้อยนะเจ้า พอเติมน้ำเติมหยังลงไปก็คน คน คน ถ้าเดือดได้ตี้นี่เลยเจ้า ก็เติมป๋ากระป๋องลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า คน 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 หื้อมันเข้ากั๋นแล้วนะเจ้า อันนี้ วันนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับนี่เลยเจ้า ผัดผักบุ้งนะเจ้า จะผัดผักบุ้งไว้กับน้ำพริกนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็เติม อันนี้ล้างหยังเสร็จแล้วนะเจ้า ก็เติมรสดีลงไป ผงปรุงรสนะเจ้า แล้วก็น้ำตาลนะเจ้า นี่เจ้า ซอสฝาเขียวลงไปหน้อยนึ่ง แล้วก็เติม แล้วจะใส่น้ำมันหอยลงไปตวยนะเจ้า น้ำมันหอย เพิ่มความนัวแหมหน้อยนะเจ้า เพิ่ม จากหั้นก็เติมซอสฝาเหลืองลงไปเนาะเจ้า หรือว่าซีอิ๊วขาวนะเจ้า นี่เจ้า ตั้งเตา นี่ เอาพริกกับกระหอมลงไป คน คน คนนะเจ้า พอพริกกับหอมมันหอมได้ตี้แล้วนี่เจ้า เอาผักบุ้งลงไป ต้มลงไปเลยนะเจ้า นี่เจ้า ลงไปเสร็จก็คน คน คน คนเลยนะเจ้า คนจ๋นได้ตี้ จ๋นมันสุกเลยนะเจ้า นี่เจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ผัดผักบุ้งของเฮา นี่เจ้า ตักใส่จานได้เลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟกับน้ำพริกป๋ากระป๋องแล้วเจ้า มา มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า